สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะมาเด้อมาปอกหมากอันนี้ซอยยายจุ๋มเนี่ย ปอกหมากอีหุ่ม หรือมะรุมนะคะหน่วยหน่อย ที่จริงมันต้องหน่วยใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะแต่นี่มันพอดีซื้อซอยผู้เฒ่า เพิ่นนำมาขาย ถุงละสิบบาทได้ตำบักหลายหนึ่ง ยังอีกอยู่ในถุงก็อีกบักหลายพุ่น ถุงละสิบบาทเพิ่นขายนั่น หน่วยบ่งามนั่นน้อยๆแต่ซื้อซอยเพิ่นซื้อดอกพี่น้องจ้ะ พี่ในถุงพี่ก็ยังอีกตั้งเยอะตั้งแยะ ยายจุ๋มก็บ่ถนัดดอกปอกอันนี้ปอกบ่เก่ง ปอกบักอีหุ่มไว้แกงใส่ปลาแซ่บๆ นี่น้อยน้อยๆมัน ยายจุ๋มปอกบ่เก่งเด้นี่ จักเขาปอกแนวใดดอก ปกติซื้อตลาด คันสิแกงก็ซื้อแบบเขาปอกแล้วเนาะ อืม ยายปอกบ่เก่งดอก อืม ปอกจั่งซี้เนาะ อืม หน่วยบ่งาม หน่วยน้อยๆที่จริงมันต้องหน่วยใหญ่ๆอ้วนๆยาวๆ แต่นี่ซื้อซอยผู้เฒ่าไป มาคอยปอกเล่นไปเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเราสบายดีบ่เนาะจ้ะเนาะ ทางเมืองไทยทางเมืองนอกก็ได้ ยายจุ๋มก็สบายดีอยู่เด้อจ้ะเด้อแต่บ่ได้บ่ค่อยได้ลงคลิป ยายจุ๋มยากเวียกยากงาน บ่ได้ไปทำงานบ่สบายมือเป็น มือมันลอก เห็นบ่มือแดงๆน่ะมันคัน สงสัยยายจุ๋มแพ้น้ำยาล้างจานหรือแพ้อิหยัง แพ้ปูนก็บ่จักไปเฮ็ดงานน่ะ มันลอกมันคัน ยายจุ๋มไปหาหมอ วันที่สามสิบเอ็ดนี่เพิ่นก็นัดอีก มือมันคันสงสัยมันแพ้น้ำยาล้างจานก็ซั่นก็แพ้ปูนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยจะไปหากินยากพี่น้องเอ้ย จะมันทุกข์จะมันยากยามใดสิถูกรางวัลที่หนึ่งนำเพิ่น หากินยากแรง ไว้แกงใส่ปลา แกงส้มมะรุมเนาะจ้ะเนาะแกงใส่บักขาม แซ่บอยู่เดะเนาะ แกงส้มใส่มะขามนี่ แกงมะรุมแกงใส่ปลาข่อตัวใหญ่ๆ ปลานิลก็ได้ยายจุ๋มมักกินปลานิลมันๆมันแซ่บกว่ากันแซ่บกว่าปลาข่อยายจุ๋มว่า ปลาข่อยายจุ๋มบ่ค่อยกินบ่มัก กินปลานิลแกงปลานิล ไว้แกง นี่ยายจุ๋มมีอันนี้ให้เบิ่ง มื้อเช้านี่ซื้อผัก อืม ซื้อผักกาดหน่อยไว้คั่นนี่ ยี่สิบบาทไว้คั่นส้ม <laughs> กินเมนูบ้านๆเฮาพี่น้องเอ้ยเงินทองหายากแฮง มื้อนี้ลมอีกแล้ว งานเช้าลมมานี่ตอนบ่ายสิมีลมเข้ามากับลมมาแล้ว อากาศสิหนาวอุณหภูมิสิลดลงมาอีกแล้ว ลมวีวีมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยดูแลสุขภาพด้วยจ้ะเด้อพี่น้องเฮา ดูแลสุขภาพนะคะ ยายจุ๋มบ่ค่อยได้ลงคลิปขี้คร้านลงนำบ่มี กำลังใจพี่น้องเอ้ย เราเคยมีผู้ติดตามหลายๆมีหมู่หลายๆมาถืกแฮกแล้วมันลดลงไปแนวนี้มันเริ่มนับหนึ่งใหม่ยายจุ๋มน่ะเมื่อย บ่มีกำลังใจ ท้อแท้ไปเบิด เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป บ่ค่อยอยากเฮ็ดคลิป ท้อแท้โอ้ยพี่น้องเอ้ย สู้ๆแล้วจะเด้อระวังเด้อผู้ใดอันนี้ เขาว่าให้ล็อกสองชั้นยายจุ๋มตอนแรกยายจุ๋มล็อกก็บ่เป็น ล็อกบ่เป็นจักล็อกแนวใดก็เลย อยู่ไปซื่อๆ เอาไปมาเน็ตมันหมุนบาดสิเข้าไปเบิ่งช่องเจ้าของเข้าบ่ได้ แม่นถูกแฮกไปแล้ว กู้คืนก็บ่ได้ ยายจุ๋มลืมบ่แม่นหยังดอก ลืมรหัส ก็เลยกู้คืนบ่ได้ ก็เลยขี้คร้าน พี่น้องก็ ล็อกดีๆเด้อจ้ะเด้อล็อกช่องดีๆใส่รหัสผ่านสองชั้นพู้นเพิ่นว่า ยายจุ๋มก็เฮ็ดบ่เป็นดอกจักล็อกแนวใดจักเฮ็ดจั่งใดดอกรหัสก็ได้ ผู้ใดเฮ็ดไปแล้วก็เดี๋ยวมันสิเสียแรงถิ่มซื่อๆ ล็อกหลายๆชั้นเด้อพี่น้องเด้อ ล็อกสองชั้นพู้นคือเขาว่านั่น ยายจุ๋มล็อกบ่เป็นดอก ใส่รหัสสองชั้นพู้นเขาว่า ป้องกันพวกมาแฮกช่องเรา อุตส่าห์เฮ็ดมาแทบตาย ชั่วโมงใกล้สิผ่านแล้ว มาเป็นแนวนี้ก็เลยเบื่อเบิดอารมณ์อยากเฮ็ดช่องเฮ็ดอันนี้ไปเลยเฮ็ดคลิปไปเลย คันสิเซาผัดคิดฮอดเพื่อนๆอยู่เนาะจ้ะเนาะ เคยเว้าเคยเล่นนำก็คิดฮอดก็เลยเฮ็ดเล่นๆไป เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆไป เจ้าของบ่ได้บ่ผ่านสร้างมัน เฮ็ดเล่นไปซื่อ เฮ็ดเล่นพอได้คุยนำเพื่อนๆเก่าซื่อเนาะ ให้มาหายายจุ๋มยายจุ๋มก็กดให้เบิดนั่นล่ะจ้า กดติดตามให้เบิดสุผู้สุคนเป็นกำลังใจให้เบิด ว่ายายจุ๋ม เบิ่งแล้วเห็นผู้ใดเป็นผู้ติดตามหน่อยยายจุ๋มก็ติดตามให้ ซอยๆกันไปเนาะจ้ะเนาะกำลังอกกำลังใจกันไป คันห้างมีคันร่ำรวยมีไผเข้ามาเฮ็ดดอก มันเมื่อย มานั่งจ้องโทรศัพท์อยู่มันเมื่อย คันผู้ใดรวยแล้วมีไผเขาเฮ็ดดอกก็มีแต่ พวกเฮาบ่พออยู่พอกินน่ะเฮาอยากบืนอยากเฮ็ดแต่ยายจุ๋มก็เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่เก่ง เฮ้ย เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะเมื่อย แกะได้จั่งใดก็เอา แกะบ่เก่ง ลมว่อยว่อยมาเสียงสโนว์บาวแล้ว ฝักเล็กๆซื้อซอยผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นนำมาขายก็ซื้อซื้อซอยเพิ่นเพิ่นต่อยมาต้นของเพิ่น ซื้อซื้อซอยเพิ่น เสียงสโนว์บาว ดื้อดึนดื้อดึนอยู่พุ่น โอ้ย ปอกจั่งใดน้อ ปอกยากแท้น้อ ปอกยากเนาะ ก็ย้อนเขาปอกขายเขาขายแพงมันปอกยากพี่น้องจ้า ยังอ่อนๆอยู่ แกงใส่บักขามส้มๆ แต่พี่น้องจ้ายายจุ๋มมาทักทายแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ คิดฮอดเพื่อนๆก็เลยมาทักทายซื่อๆบ่มีหยังหลายหรอก มาแกะหมากอีหุ่ม ถ้าแกะหมากอีหุ่มซื่อๆ พ้อกันใหม่เด้อจ้ะเด้อคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ยายจุ๋มนำเลยเด้อจ้ะเด้อขอบคุณจ้ะเพื่อนๆ พ้อกันใหม่เด้อจ้ะเด้อคลิปหน้าเด้อ